สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเปิ้ลค่ะ กับคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมมาฝากนักเรียนค่ะ ลองไปดูกันเลยค่ะ
สำรวจความรู้ก่อนเรียน คุณครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพต่อไปนี้นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะเด็กๆจากสารตัวอย่าง นักเรียนคิดว่าสารใดเป็นสารผสมคะ เพราะเหตุใด เด็กๆตอบครูเปิ้ลได้ไหมคะ คำตอบก็คือ น้ำโคลน น้ำมันผสมกับน้ำ น้ำแป้ง พริกกับเกลือ และน้ำเกลือค่ะ และเป็นเพราะเหตุใดล่ะคะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ เพราะสารเหล่านี้ประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดรวมกันนั่นเองค่ะ และจากสารตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดู สารผสมชนิดใดเป็นสารเนื้อเดียว และชนิดใดเป็นสารเนื้อผสมคะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะเรามาดูคำตอบกันค่ะ สารเนื้อเดียวได้แก่น้ำเกลือค่ะ ส่วนสารเนื้อผสมได้แก่น้ำโคลน น้ำมันผสมกับน้ำ น้ำแป้ง พริกกับเกลือนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกเหมือนคุณครูไหมคะ
จากกิจกรรมเมื่อสักครู่ที่คุณครูให้นักเรียนลองทำนักเรียนตอบถูกกันไหมคะ แต่คุณครูมีคำถามค่ะ ถ้านักเรียนต้องการแยกสารเนื้อผสมออกจากกัน นักเรียนสามารถทำได้อย่างไรคะ เด็กๆลองตอบคุณครูดูสิคะ
ถ้านักเรียนต้องการแยกสารเนื้อผสมออกจากกัน นักเรียนสามารถทำได้อย่างไรคะ เด็กๆลองตอบกันดูสิคะ นักเรียนอาจจะตอบได้ว่าใช้วิธีการกรอง การร่อน การตกตะกอน หรือการรินออก และการหยิบออกใช่ไหมคะ และมีวิธีการแยกสารเนื้อผสมแบบอื่นๆอีกนะคะเด็กๆ
จากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมก่อนการเรียนรู้แล้ว เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องสารเนื้อผสมค่ะ และวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย เด็กๆเคยใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอย่างไรบ้างคะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าการแยกสารเนื้อผสมเนี่ยมีวิธีอะไรบ้าง
เรื่องสารเนื้อผสมและวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนการเรียนรู้ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรมและใบความรู้ เรื่องสารเนื้อผสม และวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายค่ะ เพื่อใช้ในการศึกษาควบคู่กับคลิปวิดีโอนะคะ สอง ถ้านักเรียนไม่มีเครื่องปริ้น นักเรียนสามารถจดบันทึกหัวข้อต่างๆ ลงในกระดาษ เอ สี่ ได้ค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ หนึ่ง เพื่อสังเกตและอธิบายสารเนื้อผสม และการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายค่ะ แนวคิดสำคัญ การแยกสารเนื้อผสม ซึ่งประกอบด้วยสารอย่างน้อยสองชนิดผสมกัน โดยเนื้อสารไม่กลมกลืนเป็นอย่างเดียวกัน อาจทำได้โดยวิธีการหยิบออก การร่อน การกรอง การใช้แม่เหล็กดึงดูด การตกตะกอน และการรินออกค่ะ การเลือกวิธีที่เหมาะสมในการแยกสาร พิจารณาจากลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมกัน การแยกสารสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
คุณครูก็มีรูปให้นักเรียนสังเกตค่ะ เด็กๆลองไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นรูปภาพอะไร เป็นยังไงคะเด็กๆ จากรูปที่คุณครูให้นักเรียนได้สังเกต นักเรียนจะเห็นว่าเป็นนมถั่วเหลืองที่อยู่ในแก้วใช่ไหมคะ แต่คุณครูอยากทราบค่ะว่านมถั่วเหลืองที่อยู่ในแก้วทำมาจากอะไร และทำได้อย่างไร เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้คุณครูมีเนื้อเรื่องให้นักเรียนได้อ่านค่ะ เด็กๆไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ จากรูปที่คุณครูให้นักเรียนได้อ่านเมื่อสักครู่นี้ นมถั่วเหลืองทำมาจากอะไรคะเด็กๆ อ๋อใช่แล้วค่ะ นมถั่วเหลืองทำมาจากเมล็ดถั่วเหลืองและน้ำนั่นเองค่ะ และนักเรียนคิดว่านมถั่วเหลืองเนี่ยใช้วิธีใดในการแยกสารคะ และอยู่ในขั้นตอนไหนคะเด็กๆ เด็กๆลองตอบคุณครูเปิ้ลสิคะ
การทำนมถั่วเหลืองจะใช้วิธีในการกรองค่ะ ในขั้นตอนหลังจากนำเมล็ดถั่วเหลืองปั่นรวมกับน้ำสะอาด เพื่อแยกของแข็งออกจากของเหลวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ตอบถูกกันใช่ไหมคะ และนักเรียนรู้หรือไม่ว่าการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย มีวิธีใดบ้าง เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ให้นักเรียนจดบันทึกตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีเครื่องปริ้นให้นักเรียนจดใส่กระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนมีเครื่องปริ้นให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรมออกมาทำค่ะ จากนั้นให้นักเรียนลงมือทำใบกิจกรรมก่อนการเรียนรู้ได้เลยนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนในการทำค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ระหว่างที่นักเรียนลงมือทำกิจกรรม นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอได้นะคะ นักเรียนลองมาสังเกตทรายป่นกับก้อนหินค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นสารเนื้อผสม เพราะเมื่อเรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบบชัดเจน ว่าเป็นสารเนื้อผสมตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปค่ะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย เราอาจจะใช้วิธีการหยิบออก หรือการล่อนเป็นต้นค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ทำได้ทุกข้อเลยไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ว่าการแยกสารเนื้อผสมมีวิธีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่การผสมของสารสองชนิดขึ้นไป เรียกว่าสารผสม ในสารผสมมองเห็นกลมกลืนเป็นเนื้อเดียว เราเรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ แต่ถ้ามองเห็นมีหลายอย่างในสารนั้น เราจึงเรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ ตัวอย่างสารผสมที่เรียกว่าสารเนื้อเดียวค่ะ นั่นก็คือน้ำเกลือ เป็นสารผสมที่ผสมระหว่างน้ำกับเกลือ แต่ถ้านักเรียนสังเกตด้วยตาเปล่า เราจะมองไม่ออกเลยว่าเป็นสารผสมค่ะ แบบนี้เราจะเรียกว่าสารผสม สารที่เรียกว่าสารเนื้อเดียวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสารผสมที่เรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ นั่นก็คือทรายป่นกับเปลือกหอย นักเรียนมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่าเป็นสารเนื้อผสมตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป จึงเรียกสารที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าที่มีสารผสมมากกว่าหนึ่งชนิด เรียกว่าสารเนื้อผสมนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการแยกสารเนื้อผสมในชีวิตประจำวันค่ะ หนึ่ง ใช้กระชอนร่อนแป้ง สอง ใช้กระชอนกรองกากส้ม สาม ใช้ตะแกรงร่อนเมล็ดกาแฟ สี่ ใช้เครื่องกรองน้ำ ห้า ใช้แม่เหล็กดึงดูดเหล็กออกจากขยะค่ะ สารผสมคือสารที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ที่ผสมอยู่รวมกัน โดยอาจมีลักษณะผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกว่าสารเนื้อเดียว เช่น น้ำเชื่อม น้ำเกลือ ทองเหลือง หรืออาจมีลักษณะไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะ เช่น ข้าวสารปนกรวด น้ำจิ้มไก่ และน้ำโคลนเป็นต้นค่ะ หากเราต้องการแยกสารที่ผสมกันอยู่ออกจากกัน เราสามารถทำได้หลายวิธี โดยขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมอยู่รวมกันดังนี้ค่ะ การแยกสารเนื้อผสมออกจากกันเพื่อนำสารที่ได้มาใช้ประโยชน์ทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสาร นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับปริมาณสารที่ต้องการ ความสะดวกและความประหยัดค่ะ สารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็งผสมกับของแข็งที่มีลักษณะแตกต่างกันชัดเจน อาจแยกสารด้วยวิธีการหยิบออก การร่อน ผ่านวัสดุที่มีรู หรือการระเหิดเป็นต้นค่ะ วิธีการแยกสารต่อมานะคะ สารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็งผสมกับของเหลว แยกของแข็งและของเหลวออกจากกัน โดยวิธีการกรองหรือการตกตะกอนเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ สารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็ก ผสมกับของแข็งที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก แยกสารแม่เหล็กออกได้ โดยวิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูดเป็นต้นค่ะ การแยกสารเป็นวิธีการต่างๆ ที่ใช้แยกสารผสมออกจากกัน เพื่อให้ได้สารที่ต้องการ และนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ จากภาพเด็กๆลองทายกันดูสิคะ มันคือภาพอะไร มันคือเครื่องสีข้าวขนาดเล็กค่ะเด็กๆ ว่าแต่เครื่องสีข้าวขนาดเล็ก มันมาเกี่ยวอะไรกับบทเรียนของเรากันล่ะคะ คุณครูมีคำถามจะมาถามนักเรียนค่ะ ลองไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ การผลิตข้าวสารเกี่ยวข้องกับการแยกสารหรือไม่อย่างไร ข้อที่สอง การเลือกใช้วิธีการแยกสารต้องพิจารณาจากอะไรคะเด็กๆ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านบทความต่อไปนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดพักวิดีโอได้ค่ะ ไปอ่านกันเลยค่ะ ตัวอย่างสารเนื้อผสมที่ปนกันอยู่นะคะ ก็จะมีข้าวสาร เปลือกข้าวหรือแกบ และรำข้าวนั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังกันเลยค่ะ การผลิตข้าวสารเกี่ยวข้องกับการแยกสารหรือไม่อย่างไร คำตอบคือ การผลิตข้าวสารเกี่ยวข้องกับการแยกสารค่ะ โดยเมื่อสีข้าวเปลือกจะได้สารเนื้อผสมที่มีเมล็ดข้าวสารปนอยู่กับเปลือกข้าวหรือแกบและรำข้าวนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะ การเลือกใช้วิธีการแยกสาร พิจารณาจากอะไร คำตอบคือ ต้องพิจารณาลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมอยู่ด้วยกันค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ตอบถูกทุกข้อเลยไหมคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ สารเนื้อผสมเป็นสารผสมซึ่งประกอบด้วยสารสองชนิดขึ้นไปอยู่รวมกัน โดยเนื้อสารไม่กลมกลืนกันค่ะ การแยกสารมีหลายวิธี เช่น การหยิบออก การร่อน การกรอง การใช้แม่เหล็กดึงดูด การตกตะกอน การรินออก การฝัด ส่วนจะใช้วิธีการใดขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมอยู่ด้วยกันค่ะ คุณครูก็มีสื่อเสริมเพิ่มความรู้มาฝากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
มารถระบุได้ว่ามีสารมากกว่าหนึ่งอย่างเป็นองค์ประกอบ สารเนื้อผสมเป็นสารไม่บริสุทธิ์ สามารถเรียกได้อีกหนึ่งชื่อว่า ของผสม เช่น พริก เกลือ น้ำปลาพริก ส้มตำ เป็นต้นครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้รู้เกี่ยวกับสารเนื้อผสมไปแล้ว ตอนนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนการแยกสารกันเลยครับ การแยกสารคือการทำให้สารบริสุทธิ์ซึ่งกระบวนการที่ใช้ในการแยกสารอาจจะเป็นวิธีทางเคมี หรือวิธีทางกายภาพโดยขึ้นอยู่กับสมบัติของสารที่ผสมกันอยู่ เรามาเริ่มเรียนรู้ถึงวิธีการแยกสารแต่ละวิธีกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ การกรองคือการทำให้ของแข็งและของเหลวแยกออกจากกันโดยใช้วัสดุต่างๆ นอกเหนือจากกระดาษกรองก็ได้ เช่น ผ้าขาวบางหรือผ้าชนิดต่างๆ เป็นต้น ส่วนวิธีกรองนั้นก็นำสารที่มีสิ่งอื่นๆเจือปนมาเทลงที่กระดาษกรองที่พับเป็นรูปกรวย แล้วใส่กรวยแก้วไว้ เช่น นำน้ำคลองมากรองผ่านกระดาษกรอง จะพบเศษดินทราย และสารแขวนลอยอื่นๆตกค้างอยู่บนกระดาษกรอง ส่วนน้ำที่กรองได้จะใส เป็นต้น การระเหิดเป็นการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สหรือไอ โดยไม่เปลี่ยนเป็นของเหลวก่อน ซึ่งการระเหิดสามารถนำมาใช้แยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากกัน ดังนั้นการแยกสารโดยการระเหิดจะใช้แยกองค์ประกอบของสารที่ผสมที่มีสถานะเป็นของแข็งที่ระเหิดได้กับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ การให้ความร้อนแก่สารผสมจะทำให้องค์ประกอบที่ระเหิดได้กลายเป็นไอ แล้วแยกตัวออกจากสารผสมครับสำหรับสารที่มีสมบัติระเหิดได้ เช่น การบูน แนฟทาลีน หรือลูกเหม็น ปิมเสน เป็นต้น และนอกจากนี้สารเหล่านี้เรายังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ได้แก่ การทำน้ำแข็งแห้ง การทำสารดับกลิ่น เป็นต้นครับ เราออกกันนะครับ การหยิบออกใช้กับสารผสมที่มีขนาดต่างกันมาก มีสีหรือลักษณะต่างกัน มีขนาดใหญ่พอที่จะหยิบได้ เช่น การแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสาร การแยกเมล็ดพริกออกจากเกลือ เป็นต้น การร่อนเป็นวิธีที่ใช้กับสารผสมที่ขนาดเล็กที่ไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ เช่น ทรายที่ปนอยู่กับก้อนกรวด จะใช้การร่อนผ่านตะแกรง เม็ดทรายที่เล็กกว่าจะผ่านรูตะแกรงลงไปได้ ส่วนกรวดผ่านไม่ได้ เป็นต้น การใช้แม่เหล็กดูดเป็นวิธีที่ใช้อำนาจแม่เหล็กแยกองค์ประกอบของสารเนื้อผสม ซึ่งองค์ประกอบหนึ่งมีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดูดได้ เช่น ของผสมระหว่างผงเหล็กกับผงกำมะถัน โดยใช้แม่เหล็กถูไปมาบนแผ่นกระดาษที่วางทับของผสมทั้งสอง แม่เหล็กจะดูดผงเหล็กแยกออกมา การแยกสารที่เรียนมาในวันนี้เพื่อนๆสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เช่น นำสิ่งแปลกปลอมออกจากจานอาหาร การกรองน้ำดื่ม การนำพริกออกจากสารอาหาร
การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกความรู้ลงในใบกิจกรรมให้ครบถ้วนในแต่ละหัวข้อที่ได้จากการศึกษาคลิปวิดีโอ เรื่องสารเนื้อผสมและวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายค่ะ โดยให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่เราสำรวจความรู้ก่อนเรียนให้ถูกต้องค่ะสำหรับนักเรียนที่มีหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ให้ทำในหน้า สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนไม่ต้องดาวน์โหลดใบกิจกรรมออกมาทำนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม เรื่องสารเนื้อผสมและการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายค่ะ และสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องปริ้น นักเรียนสามารถจดบันทึกหัวข้อต่างๆ ลงใส่ในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพแนบไฟล์ ส่งมาที่แพลตฟอร์มของทางโรงเรียนได้เลยค่ะ ภายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สำหรับในคาบเรียนนี้คุณครูเปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัย ให้นักเรียนศึกษาจากใบความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย